เนาะเวลาฟังหลวงพ่อสอนนะไม่ต้องรู้ทั้งหมดหรอกนะ รู้ตรงจุดที่เรายังไม่เต็มไม่พอตรงนั้นแหละจุดที่เราติดขัดนะ เวลาสอนหลวงพ่อสอนแบบภาพรวมนะสอน เพราะว่าคนที่เรียนเนี่ยมันหลายรุ่นหลายระดับ มีตั้งแต่อินทรีย์อ่อนจนอินทรีย์แก่นะบางพวกไม่มีอินทรีย์เลยนะ อ่อนมากอ่อนมาก จนไม่นับว่ามีอินทรีย์สักตัวก็ไม่มีศรัทธาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วมาทำไม มาส่งแฟน นะ เนี่ยพวกโอ้ยอ่อนละทวยเลยพวกนี้นะ ฟังยังไม่รู้เรื่องหรอกนะ มีเหมือนกันนะมาส่งส่งลูก ลูกอยากมาฟังหลวงพ่อพ่อขับแท็กซี่เป็นคนขับแท็กซี่นะวันนั้นยอมเสียสละ ขับแท็กซี่พาลูกมาเรียน หลวงพ่อก็สอนสอนสอน ลูกก็ พ่อ ฟังโดยไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียนรู้นะ พ่อรู้เรื่องพ่อเห็นจิตตัวเองที่ไหลออกไปได้ เก่งนะ เนี่ยแสดงว่าพ่อเขามีของเก่าสะสมมา ลูกเนี่ยมีศรัทธา นะแต่ตัวอื่นอ่อน สติสมาธิปัญญายังอ่อน พ่อเนี่ยสะสมมาโดยไม่รู้ตัว นะ นะพอได้ยินได้ฟังนิดเดียวเข้าใจแล้ว นะ ที่นี่ก็มีเยอะ พาแฟนมา ทำเป็นแฟนเราเขาชอบธรรมะ เราก็เลยแกล้งทำเป็นชอบบ้างมานั่งฟังด้วยมีการเอาใจหลอกไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยพาไปเที่ยวที่อื่นนะ มาฟังไปฟังไปไม่รู้เรื่องขึ้นมาก็มีนะ บางคนก็ภาวนาสามีภรรยาภาวนาด้วยกัน นะภรรยาก็เริ่มหวั่นไหวสามีภาวนาดีกว่า เดี๋ยวจะตามไม่ทัน สามีจะทำไงดีเดินให้ช้าลงเหรอเฮ้ยโง่แล้ว ชวนเมียให้เดินให้เร็วขึ้น ไปชวนตัวเองให้ช้าลงนะ มันตามกันได้นะบางคนเริ่มต้นต่อแต่ต่อแต่นะก้าวกระโดดเลยก็มีนะ ของพวกนี้ไม่แน่หรอก ให้อย่าถ่วงซึ่งกันและกัน ผู้ชายไปแต่งงานนะส่วนใหญ่ต้องการเพื่อน ผู้หญิงต้องการแต่งงานเนี่ยต้องการความมั่นคงความต้องการไม่ได้ตรงกันนะ ผู้ชายกับผู้หญิงความต้องการไม่ตรงกันหรอก จูนเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยก็ง่ายอ่ะชวนกันภาวนา สบาย อ่ะวันนี้เทศเกินนิดนึง อยากว่าหลวงพ่อสอนยากเลยสอนเอาใจตลาดสักนิดนึงนะ ตอนเรื่องผัวผัวเมียเมียเนี่ยเข้าใจง่าย